โอ้โหเต็มปั๊มเลยครับ นี่ก็ ร้านกาแฟ เถียงนา .com นะครับ นะฮะ ครับสวัสดีครับ forza ทุ่งครุประชาอุทิศนะครับวันนี้เรามีโปรเจกต์พิเศษนะครับ นะฮะร่วมกับ xmax ทุ่งครุประชาอุทิศนะครับแล้วก็ร่วมกับนะฮะแก๊ง theroad นะครับ นะฮะพี่ไมค์สวัสดีครับ โปรเจกต์ใหญ่จริงๆวันนี้นะฮะวันนี้ก็เวลาตอนนี้ก็ประมาณ ตี 5จะครึ่งแล้วนะฮะก็เดี๋ยว เรารวมพลกันที่นี่นะครับ นะฮะ รวมพลกันที่นี่นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปสนุกกัน นะฮะที่แก่งกระจานนะครับ สนุกแน่วันนี้บอกเลย ลั่นปั๊มลั่นปั๊ม บึ้ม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  <laughs> สวัสดีครับพี่ ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติมาทริปกับเราวันนี้ นะฮะนี่นะครับ สนุกแน่สนุกแน่ นี่พี่ชิวให้เกียรติมางานมาส่งผมด้วยนะครับผมดีใจมากเลยนะ
วันนี้มาส่งน้องๆถึงที่นะ
ดีใจอ่ะ
โอ้รู้งี้เสียดายเอารู้งี้น่าจะเอารถแรงมา
ถ้าพี่ไม่เปิดหมวกผมจำไม่ได้นะ
รู้งี้น่าเอารถแรงมาวันนี้ เสียดายเสียดายโอ้นี่รถแรงๆเยอะ
โอ้ บึ้มเลยดูดิ ยังไม่ครบปั๊มแตกอ่ะวันนี้ปั๊มแตก
ปั๊มแตกปั๊มแตก
ปั๊มแตก เดี๋ยวเพื่อนผมมันก็ไปติดไฟอะพี่อะ นี่
นัดไว้แล้วมั้ง
อันดับ
นัดไว้แล้วมั้ง
ยัง
ยังครับรอเก็บตังค์ก่อน
<laughs> ถ้าใครปรึกษาผมนะเข้าร้านพี่หมดแหละ <laughs> อันนี้ต้องคุยว่างานติดตั้งของพี่อ่ะดีจริงนะเพราะว่ายูทูบเบอร์หลายคนเนี่ยไปทำคลิปที่ร้านเนี่ย
ครับ
เขาการันตีอยู่แล้วเรื่องร้านเดินระบบไฟกับ แบบมีกล่องดีเลย์อะไรเงี้ยผมว่าดีมากๆเลย อันนี้ไม่อวยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็คือไม่มีอวยเลยอันนี้ชอบก็คือต้องบอกว่ามันดีจริงๆนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับร้านนะร้านพี่ชิวนะครับ
ครับ
CVG Sticker Wrap เนาะ
ครับ
โอเค
เดี๋ยววันนี้จะไปส่งนะพระรามสอง
วันนี้ไปส่งเฉยๆ
ยังไปส่งพระรามเลย
ยังดีที่พี่มานะนึกว่าจะหลอกกัน
เสียดาย ไม่ได้เอา Forza มาแล้ว
แล้วมาครับผมยาวเลย
เพราะจริงๆแล้วอาจจะคิดว่ามาไม่เยอะแต่วันนี้มาแล้วเสียใจแต่ไม่เป็นไรคราวหน้าเอาจาก
อ๋อ
XADV มา
โอเคพี่ <laughs> ขอบคุณนะครับพี่
ครับ
ครับผม
พูดได้คำเดียว
อ๋อวันนี้ทำไมมาสายครับปกติเรามาเร็วตลอดเลยเนี่ยตั้งแต่มี
ก็บอกไงสบายตัวไง
แฟนนี่ มาช้าเหลือเกิน
สบายตัว
ตีหนึ่งยังนั่งคุยปรึกษาเรื่องเส้นทางกันอยู่เลยครับ
เหรอ
ใช่ครับ
หาทางเข้าไม่เจอหรือยังไง
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อครับ
พอดีมันโอ้โหปัญหามันเยอะมากครับต้องหนุ่ยจะไปเส้นนี้ดีเส้นนั้นดีอะไรเงี้ยถ้ามีคนแตกแถวจะทำยังไงอะไรเนี่ย
โอ้ โอ
ก็
้
เลยมา
ทำการบ้านดีว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย
<laughs>
<laughs> นี่อาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขามาสายนะครับเนี่ย โอเค ครับนี่ก็บรรยากาศภายในปั๊มนะครับนี่ก็มีหลายกลุ่มมากเลยนะที่มาร่วมสนุกกับเราเนี่ยนะฮะ นะแต่ผม ไม่จำชื่อไม่ได้หมดหรอกก็มาแจมกันที่มาเห็นจอดอยู่ที่ปั๊มปตทนี้ไปด้วยกันหมดเลยนะครับ นะฮะมาด้วยกันหมดเลย แล้วก็จะแยกโซนกันอยู่นะฮะ แยกจุดกันอยู่นะอันนี้ก็กลุ่มหนึ่งนะครับ ตรงนู้นก็กลุ่มหนึ่ง นะครับนะ ตรงนี้กลุ่มหนึ่ง รวมกันจริงๆก็ เกิน50คันแน่ๆแหละมี70คันอ่ะ มีระดับ70คันแน่ๆ ให้เห็นนะครับ ครับเนี่ย ก็ปลื้มมากครับงานวันนี้ ปีหนึ่งจัดแบบนี้สักครั้งนะครับ
ใช่
นะฮะโอเคก็ใกล้เวลาที่เราจะนะ อันนี้เพื่อนผมนะฮะยอดนะครับอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กเลย ไม่คิดว่าเราจะเป็นสายมอไซค์เหมือนกัน ฟ้าอยู่ไหนอะ
อยู่กับรถให้เฝ้ารถไว้
เหรอ
เหลือไอ้นนท์เนี่ยนนท์ยังไม่มาเลย
นนท์ทำไมสายวะเนี่ยแอดมินสายได้ไงวะ
มีสาย
<laughs> โอเค ครับตอนนี้เราก็เคลื่อนพลออกมาจากปั๊มปตท.แล้วนะครับก็ หนุกหนานกันแล้วครับวันนี้ โอ้ยต่อ105อีกอ่ะโอ้ย ชิวสูงนะเนี่ยชิวสูงนะเนี่ย